สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมช่อง Full Mag นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ยังสามารถติดตามรับชมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่อง แฟนเพจ Facebook นะครับเพื่อนๆครับ ก็คือชื่อ Full Mag เหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนอีกเช่นเดิมนะฮะก็ว่างเว้นจากภารกิจนะครับ ก็เลยมาทำคลิป นะฮะ รีวิวความฝันนะฮะ ของผมนะครับ ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นความใฝ่ฝันนะครับเพื่อนๆครับ คือเดิมแล้วนะครับ คือผม เดิมแล้วนะฮะความใฝ่ฝันของผมก็คืออยากได้ปืน ในระดับ 9 มม นะฮะเป็นในชั้น compact 2 กระบอกคู่กันนะฮะก็คือ กระบอกแรกก็คือ cz 75 Compact นะครับ แล้วก็กระบอกที่2นะครับก็คือเจ้า glock 19 นะครับ แล้วก็ความฝันครั้งนั้นผมก็ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ มีความฝันผุดขึ้นมาในหัวสมองอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ก็คือ ผมอยากจะทดสอบรวดเดียวเลยนะครับ 500 นัดหรือ1000 นัดนะครับ ก็ยังคิดอยู่ว่า จะทดสอบอย่างละครึ่งนะฮะอย่างละ 500 นัด หรือจะทดสอบอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย1000 นัดนะฮะเพื่อนๆคิดว่าควรจะทดสอบแบบไหนนะครับ ควรจะทดสอบอะไรนะครับ นี่เป็นเพียงความฝันนะฮะความฝันนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆช่วยกันคอมเมนต์นะฮะ แล้วก็ คอมเมนต์ให้ความคิดเห็นนะครับ แล้วก็ให้คำเสนอแนะนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะทั้งสองช่องทางนะครับเพื่อนๆครับ ก็ สิ่งที่อยากทำก็เพราะว่าเท่าที่ดูในเมืองไทยแล้วนะครับ ยังไม่มีใครทำ ยิงต่อเนื่อง แบบนี้ให้ดูนะฮะเพราะว่า อาจจะไม่ใช่ กระสุนถูกเหมือนเมืองนอกนะฮะแต่ยังเมืองไทยยังไม่มีใครทำยิงต่อเนื่องนะครับ อาจจะ5 นัดหรือ1000 นัดก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นนักกีฬานั้นเขายิงเกินอยู่แล้วนะฮะคงจะหลายร้อยนัดต่อ stage หนึ่งนะครับคงวันหนึ่งคงเป็นพันนัดเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับปืนใช้งานอย่างเราทั่วไปแล้วปืนดั้งเดิม standard นะครับ ก็ ยังไม่เห็นใครทำนะฮะเห็นแต่ปืนที่แต่งมาแล้วก็ลงสนามแข่งอย่างพวก IDPA นะฮะหรือ IPSC นะครับ ก็ที่เหลือก็ยังไม่มีใครทำนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็เพื่อนๆนะฮะก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่า ควรจะเป็นกระบอกไหนดี เพราะอะไรนะครับ หรือจะเป็นรวดเดียวเลยอย่างใดอย่างหนึ่ง1000ไปเลยอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ต้องทดสอบนะฮะอาจจะให้ทดสอบก๊อกอย่างเดียวเลย1000นะฮะหรืออาจจะทดสอบ cz 75 Compact อย่างเดียว1000เลยนะฮะก็ ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แต่ผมเองก็ยังไม่รับปากนะครับ แต่ก็เป็นความฝันนะฮะความฝันที่ผมจะต้องทำนะฮะเพราะว่าผมเคยฝันว่าจะต้องซื้อปืนทั้งสองกระบอกก็ทำมาแล้วนะก็คืออย่างที่บอกไว้ข้างต้นนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อนๆครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะ คอมเมนต์เข้ามาบอกผมด้วยนะครับว่าจะต้องทำยังไงดีนะครับเพื่อนๆครับส่วนคลิปนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ